ไก่ย่างไม้มะดันเลื่องลือ ขึ้นชื่อข้าวหอมมะลิมากมาย หลากหลายผ้าไหมลวดลายดี โครงกระดูกมนุษย์โบราณพันปีน่าศึกษา ปราสาทขอมโบราณตระการตา สืบสานนานมา ผ้าเก็บย้อมมะเกลือ นี่คือคำขวัญของอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับ ไป วันนี้ไป เจ้ายิ้มอีหยัง <laughs> เจ้ายิ้มอีหยัง เจ้าบ่ต้องยิ้ม เจ้าบ่ต้องอาย เอา โอเค เอา
ตอนนี้เขาก็ข้ามมาแล้วนะทุกคน
โอ้ย เจ้าบ่ต้องอายดอก โอ้ย คนหลาย
ของ
นี่ของขาย เบิ่งของขาย
แดดขนมาแฮงเอาไป
โอ้ย
โอ้ย แดด
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดีหนุ่มแม่แซมไซและกับพี่น้องป้องปายทุกหม่องทุกบ่อนครับผม มาพบมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมครับ กับช่องผู้บ่าวแนวชาแนลนะครับเนาะ มาพบมาพ้อกันวันนี้ก็เป็นวันที่ 27 นะครับผม 27 สิงหาคมนะครับ พุทธศักราช 2566 ครับผม เฮาก็ได้มาซื้อน้ำชานมนะครับผม กับกาแฟอยู่ที่ร้านวาว่านะครับผม ขายอยู่หน้าโรบินสันบางรักครับพี่น้องครับผม มากับฟรีไฟแอดนะครับ นี่เป็นร้านชานมไข่มุกนะครับผม อยู่หน้าโรบินสัน เดี๋ยวชมบรรยากาศโดยรอบๆ อีกรอบหนึ่ง โอ้ พุ้นตึกสเตทนะครับผม ตอนนี้เรากำลังรอชาไข่มุกนะครับผม ชาไข่มุกกับกาแฟเนาะ เอา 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 เอานั่น เอา <laughs> ไป โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้คงสิพอไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณนะครับผมสำหรับการติดตามและการรับชมนะครับผม โอเคครับผม ไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ